แวะเที่ยววัดธารน้ำตกที่ปากช่อง เขาบอกว่าที่นี่มีน้ำตก สายธรรมชาติน่าจะชอบ ก่อนไปเที่ยวน้ำตกขอแวะทำบุญก่อนค่ะ วัดมีหลายอย่างกำลังก่อสร้างอยู่นะคะ มาช่วยกันทำบุญเยอะๆนะคะ พระพุทธเมตตาภูผานาทีศรีมงคลใหญ่มาก เรามาไหว้กันค่ะ อย่าลืมขอพรกันนะ นี่น้ำตกไปเที่ยวกัน อืมบรรยากาศดีมาก ต้องลงไปไหมเนี่ย สูงมาก น้ำเย็นมาก หนาวไหม